เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเบอร์เกอร์สุดอลังการอลังการเหมือนที่จาดีบอกไหมใหญ่เป็นคืบเลยพร้อมเสิร์ฟค่ะแฮมเบอร์เกอร์สุดไฮโซของจาดี สวัสดีค่ะพบกับจาดีในรายการ I am Jadee ค่ะวันนี้จาดีจะทำแฮมเบอร์เกอร์สุดอลังการเลยแต่ว่าทำง่ายมากๆเพราะว่าจาดีมีนี่เลยค่ะกระทะสี่หลุมน่ารักน่ารักแบบนี้เลยถ้าใครสนใจอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะก็ทักหาจาดีใน inbox ของ Facebook ได้เลยค่ะถ้าอยากจะรู้ว่าแฮมเบอร์เกอร์อลังการของจาดีจะอลังการขนาดไหนแล้วก็ทำง่ายขนาดไหนนะคะต้องไปดูกันเลยค่ะ มาในส่วนของหมูเบอร์เกอร์กันค่ะจะดีมีเป็นน้ำสับปะรดค่ะวันนี้จะดีใส่สับปะรดก็เลยมีเป็นน้ำเชื่อมสับปะรดด้วยแต่ว่าถ้าใครไม่มีนะคะเป็นน้ำซุปธรรมดาหรือว่าเป็นน้ำเปล่ายังได้เลยเป็นนมก็ได้ค่ะ เขาจะทำให้ตัวหมูเบอร์เกอร์เรากัดแล้วก็จะได้ชุ่มฉ่ำค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ออริกาโน่ค่ะ พริกไทยค่ะ ผงปรุงรสค่ะอันนี้จะดีใช้แบบไม่มีผงชูรสนะ แป้งข้าวโพดค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะจะได้เป็นน้ำหมักหมูแล้วล่ะ น้ำหมักหมูค่ะได้แล้วเทลงเลย หรือใครจะทำเป็นไก่ก็ได้นะตามชอบเลยค่ะส่วนของเนื้อแล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะเราจะดีจะไปพักทิ้งเอาไว้สัก15นาที20นาทีค่ะระหว่างนั้นเดี๋ยวจะดีไปทำอย่างอื่นกันขอคลุกให้เข้าที่กันนะคะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะจะดีจะแรปทิ้งเอาไว้สัก 15-20 นาทีค่ะให้เขาแบบเข้าเนื้อหน่อย โอเค เรียบร้อย ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะตอนนี้กระทะของจาดีนี่เขาก็เริ่มร้อนแล้วเราจะใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะของจาดีทำเป็นรุ่นแบบ ใหญ่โตอลังการไฮโซค่ะ ถ้าใครทำเล็กกว่านี้ได้นะหมูชิ้นเล็กกว่านี้ของจาดีชิ้นใหญ่เลยพอดีเลย แล้วก็มีช่องว่างจาดีอยากทำเป็นแบบมีทั้งไข่เจียวนี่ ปึ๊บ จะติดกระต่อไข่ดาวลงไป ปึ๊บ วันนี้ของจาดีเป็นรุ่นไฮโซค่ะใส่สับปะรดได้เนี่ยพอดีน้องเลย1ชิ้นค่ะ ไข่เจียวสวยเลย นี่แล้วน้องเป็นรูปแมวน่ารักน่ารักด้วย เฮ้ยจะดีจิ้มไปโดนหน้าน้องแมวนิดนึงนี่ แล้วก็ลองจับอันอื่นดูได้นะคะ สับปะรดอยากได้เกรียมๆนิดนึงนี่ สวยๆเลยเกรียมไข่ดาวอยากจะได้แบบไม่ค่อยสุกมาก เดี๋ยวขออีกนิดนึง ใกล้ละใกล้ละใกล้ได้ละ มาดูหมูกันค่ะ อีกนิดนึงเราค่อยกลับ สับปะรดสุกก่อนเพื่อนเลยใช้ได้แล้วขึ้นเลยนี่เบอร์เกอร์ใส่สับปะรดแบบนี้อร่อยหอมมาก ไข่ดาวนี่ชอบเยิ้มๆแบบนี้ค่ะมาแล้ว ไข่เจียวฟูมาก มีรูปน้องแมวด้วยนี่ไข่เจียวน้องแมว ไป กลับด้านหมูได้แล้ว นี่กำลังเกรียมสวยเลย พอกลับด้านเสร็จค่ะอีกสองด้านจะดีทาน้ำมันนะ หรือว่าใครจะทาเนยก็ได้ค่ะ ใส่ขนมปังไปเลยเขาจะสุกออกมาได้พร้อมกันเลยล่ะ นี่หรือว่าถ้าใครชอบเป็นหอมทอดนะ ใส่หอมเข้าไปในช่องนี้อีกช่องหนึ่งก็ได้ คราวนี้เบอร์เกอร์ก็จะสูงไฮโซมากเลยค่ะ ขนมปังแป๊บเดียวเลยนี่เกรียมสวยแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูอีกชิ้นหนึ่งแป๊บเดียวเลยล่ะ นี่เกรียมสวยแบบนี้เลย แล้วก็ชิ้นนี้เดี๋ยวก็สุกแล้วเดี๋ยวจะดีเอาขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานกัน ส่วนประกอบค่ะ เรียบร้อยแล้วเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวมาทำให้ดูอลังการไฮโซกันค่ะ เริ่มตั้งแต่เบอร์เกอร์ค่ะ นี่ขนมปังกรอบๆเลยเนี่ยก็ทามายองเนสใครชอบซอส ใครชอบอะไรทาได้เลยนะ ผักแล้วตามด้วยเนื้อเบอร์เกอร์ค่ะ วางชีสค่ะ มะเขือเทศ สับปะรด ไข่ค่ะ บนสุดทามายองเนสเหมือนเดิม ปิดด้านบน เสียบไม้ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แฮมเบอร์เกอร์สุดไฮโซของจาดี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เบอร์เกอร์สุดอลังการอลังการเหมือนที่จาดีบอกไหมใหญ่เป็นคืบเลยทำไม่ยากด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วก็เมนูหน้าอยากจะให้จาดีทำเมนูอะไร คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย อยากจะเป็นของคาวของหวานหรือขนมสไตล์ไหนก็บอกได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวไปชิมเบอร์เกอร์สุดอลังการกันนะคะ bye ค่ะ หอมมาก